จะเห็นว่าตัวรถเนี่ยมีความขาวไม่เสมอกันอ่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยรถทำสีหรือเปล่า ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับกรณ์ Sixty Garage นะครับผมก็วันนี้ครับก็ในช่วงเวลาโควิดเนาะคนไม่อยากออกไปไหนทางร้านเราเนี่ยก็เลยขออนุญาตทำรีวิวรถให้เพื่อจะได้เห็นว่าแต่ละคันเนี่ยของเราเนี่ยมีตำหนิตรงไหนสภาพรถเป็นยังไงให้เหมือนกับว่าคุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ที่หน้าหน้ารถเนาะแล้วก็ได้ดูถึงตำหนิถึงร่องรอยการใช้งานต่างๆวันนี้ครับเปิดด้วยคันที่สองครับผมเปิดด้วยเอ่อ Honda Accord Honda Accord สองจุดสี่ วี i-VTEC นะครับรุ่นรองท็อปนะครับถามว่าออปชั่นเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับคันนี้ก็รถมือเดียวครับประวัติศูนย์ เลขไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งครับผมก็คันนี้พิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่าดูกันชนหน้าแต่กล้องใกล้ๆนิดนึงครับกันชนหน้าคิ้วซ้ายคิ้วขวาฝากระโปรงแล้วก็หูข้างครับหูข้างกระจกทั้งซ้ายและขวานะครับมีการ wrap ฟิล์มกันรอยใสนะครับลองเข้ามาซูมใกล้ๆจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยมีความขาวไม่เสมอกันอ่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยรถทำสีหรือเปล่ารถเคยแกะเคยอะไรมาไหมลองลองลองเทียบดูครับว่าตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่เสมอกันผมบอกเลยว่าที่ไม่เสมอกันเนี่ยเพราะฟิล์มกันรอยเพราะฟิล์มกันรอยเนี่ยลูกค้าติดมาตั้งแต่วันออกรถเนาะปีหนึ่งสี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณเมษาหนึ่งสี่เนี่ยลูกค้าก็ออกรถจากโชว์รูมปุ๊บก็เอาไป wrap ฟิล์มกันรอยรอบคันทั้งเบ้ามือจับ อ่าเบ้ามือจับประตูตรงนี้จะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยแต่หลายคนลองเข้าไปดูรถตัวเองมันจะเป็นแบบเป็นรอยเล็บอะเพราะเวลาเราจับมันก็แบบอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรมากถ้าเราติดอย่างนี้แล้วฟิล์มกันรอยปุ๊บก็จบอ่าแล้วก็มีขอบประตูครับลองสังเกตดูครับอ่าอย่างอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยเพราะว่างานเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ว่าเป็นสีเดิมกับสีที่ติดฟิล์มเข้ามาเนี่ยมันจะมันจะเหลือบกันนิดนึงเพราะนั้นเนี่ยรถคันนี้คันสีเดิมทั้งคันแต่ที่เห็นไม่เสมอกันเพราะฟิล์มกันรอยเข้ามาดูภายในกัน ก็ Honda Accord ก็แน่นอนแล้วครับเครื่อง สองพันสี่ ราคาเนี่ยออกห้างมันล้านไปปลายอยู่แล้วแล้วก็คันนี้เนี่ยออปชั่นจัดเต็มแน่นอนทาง Paddle Shift แล้วก็กล้องมองข้างขณะเลี้ยวฝั่งซ้ายอ่า ก็สำหรับว่าตัวนี้ก็เป็นออปชั่นแรกๆเลยที่ว่าทาง Accord ทำมาเนาะ แล้วก็โดยหลักโดยรวมครับกุญแจก็เป็น keyless เหมือนเดิม ครับก็ต่อด้วยด้านหลังเนาะ แน่นอนครับกว้างขวางเพราะว่า Accord เนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถ segment ผู้บริหารอยู่แล้วระดับเก๋งท็อปสุดอ่าก็ข้างหลังเนี่ยก็กว้างขวางมาพร้อมม่านบังแดดด้านหลังนะครับว่า เพื่อแบบข้างหลังเนี่ยกระจกด้วยความที่รถเก๋งกระจกเป็นตัดอย่างเงี้ยเวลากลางวันวิ่งเนี่ยแสงจะลงมากก็แน่นอนครับรถหรูๆก็จะมีม่านหลังมาให้กันด้านหลังครับ ถัดท้ายฝาท้าย กว้างกว้างสุดๆก็ประมาณนี้ครับผม แน่นอนครับเหมือนเดิมครับผมรถของเรานะครับก็ผมการันตีตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็ใครสนใจเป็นเจ้าของแน่นอนครับคันนี้ราคาพิเศษแน่นอนครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดครับราคาแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ใครเป็นเจ้าของก็โทรเข้ามาได้หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เก้า เข้ามาดูตัวรถกันได้นะครับอยากดูตำหนิตรงไหนอยากดูรายละเอียดตรงไหนแจ้งมาเลยผมถ่ายรูปให้ทุกมุมก่อนจากกันไปครับแน่นอนครับร้านเราครับ ซิกซ์ ที Garage ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคครับภายในตลาดรถยนต์ดีชัวร์ก็ตลาดรถยนต์ดีชัวร์ครับมีทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปแล้วก็รถซิ่งใครกำลังมองหารถมือสองอยู่แวะเข้ามาชมที่ตลาดเราได้ครับผมก่อนจะจากกันไปคงจะไม่เชยเกินไปอีกเช่นเคยครับว่าถ้าเกิดว่าจะชอบก็กดไลค์ให้กำลังใจกันกด subscribe กันนะครับผมเราจะตั้งใจทำรีวิวคลิปใหม่มาให้เรื่อยๆผิดพลาดตรงไหนกระตุกกระตักยังไงคอมเมนต์แจ้งกันได้นะครับขอบคุณครับ